เลือดเข้าตาหมายถึงฮึดสู้โดยไม่เกรงกลัวเพราะไม่มีทางเลือก หรือเจ็บช้ำน้ำใจเป็นต้น หรือกล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำเพราะทนบีบคั้นไม่ไหว ที่มาของสำนวนมาจากการชนไก่หรือการชกมวย การชนไก่บ่อยครั้งที่ไก่จะถูกตีหรือถูกแทงด้วยเดือยที่ตาของไก่ เลือดก็จะไหลไปปิดตาไก่ ซึ่งเราเรียกว่าเลือดเข้าตาจะทำให้ไก่มองไม่เห็นถนัดเมื่อมันต่อสู้กันมันก็จะทำการตีอย่างสเปะสปะไม่ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง และการต่อสู้ของนักมวยบางครั้งถึงต้องชกกันหน้าตาบวมเลือดไหลเข้าตา เมื่อตนเองถูกชกหนักขึ้นก็จะฮึดสุดชีวิตไม่เกรงกลัวความเจ็บสู้อย่างสุดชีวิต ตัวอย่างเช่น เธอเลือดเข้าตาฮึดสู้กับโจรกระชากกระเป๋า เธอจึงใช้หมวกกันน็อกฟาดโจรจนสลบ